สวัสดีครับวันนี้เราจะไปล่องแก่งกันครับ ไปดู
วันนี้เราจะมาล่องแก่ง
ว้าว
ประเทศอิสราเอลนะฮะ
อิสราเอลครับ
เราจะมาดูกันว่า ล่องแก่งที่ประเทศเขาเนี่ยจะเหมือนประเทศไทยหรือเปล่านะครับผม
ใช่เลย ตอนนี้เราจะลงนะครับ ไปนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลไปแล้ว โอ้ยน้ำเย็นน้ำเย็น โอ้
ลิง
อย่าไปเร็วอย่าไปเร็ว
ลิง
โอ้ยเข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้ยอันนี้ โอ้ย
แล้ว
มึงพายเป็นปะเนี่ยฮะ
ลีแล้วหมดแล้วหมดแล้วแล้วเลย
เราไม่พายครับเรานั่งสบายสบาย สนุกก็พอ
เราใส่คิวเนาะใส่คิว
ใช่เราจะ
เท่านี้เองนี่
ของเราอย่าเข้าป่านะครับ
เดี๋ยวระวัง
นี่อันนี้ทุ่มเทครับสายทุ่มเทไม่มีเรือไม่มีไม้
เดี๋ยวระวังจู
เออสวยสวยสวย
สวยสวย
สวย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 
สวยสวยสวยโอ้โห
มาแล้วสวยสวยสวย
นี่
ระดับนี้เนาะ
ระดับนี้ นี่อาลีนี่ครับ เฮ้ยข้างหน้าเป็นเนินอ่ะ
เฮ้ยทางลงว่ะ
อย่า ให้เรือมันไปตรงปล่อยเลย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 
ที่ปล่อยจะเข้าในนี้
โอ้โอ้ โอ้ ปล่อยเลยอย่าปล่อย ปล่อยเลยปล่อย มาแล้วมาแล้ว ไปนี่มานี่
กอดดีๆกอดดีๆ
โอ้ อ้าว
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
มึนหัวแล้ว
เข้ากลางเลยพี่เล็กกับอาจารย์เข้ากลางเลย
ไปเรือ เราจะไปแล้วดึงก่อน
โอ้ยนาย
Let's go
ระวังหัวด้วย
นะครับ เล็กยังไม่เปียกเลยครับ เฮ้ย พิเชอร์ พี่เจ้า สวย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 สนุกมากครับก็ ยอด เรามาถึงสะพานแรกแล้วมันจะมีสองสะพาน เฮ้ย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 
ประเทศไหนครับประเทศไหนพม่าครับพม่า
จะทำอะไรอ่ะ โอ้ถึงแล้ว สิ้นสุดแล้วครับ สนุกมากถึงแล้ว เดี๋ยวไปก่อน ขึ้นฝั่ง
รองเท้าค่อยหายไปเลยข้างนึง
Hello hello เย้บ๊ายบาย Hello
זה ולוג?
Yes
איך קוראים לערוץ שלך?
I don't know.
היי היי היי!
Yeah. Ah, good, good, good. Goodbye. Bye bye.
ไปฮัลโหลรอ
Banyak tangan kita kau ni.
อีละอีละอีละ ไปเห็นไหน เบิร์ด เด้ ไม่ต้องกินดีกว่า
ว้า คนดูด่าแล้วเนี่ย <laughs> ทางเนี้ย ยังอ่ะ
โทรศัพท์บอก